สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าทุกคนมาจ้าวันนี้จะทำอาหารง่ายๆของจอยนั่นแหละจ้าเพื่อนๆนะไม่มีสูตรอะไรมากมายจ้าวันนี้ มีผักอะไรก็ใส่ลงไปเพราะว่าจอย พริกมันเหลือจ้ะสองอาทิตย์ที่แล้วไปซื้อมามันเหลือก็เลยเอามาทำคั่วกลิ้งจ้ะคั่วกลิ้งกระดูกไก่นะ เนี่ยจ้ะแล้วก็ผักชีจ้ะผักชีลาวเนาะบ้านจอยเขาจะเรียกว่าผักชีลาวจ้ะจอยก็จะใส่ผักชีลาวลงไปจ้ะดัดแปลงเอาจากคั่วกลิ้งส่วนใหญ่เขาจะใส่แต่ใบมะกรูดเนาะเพื่อนๆเนาะกับพริกแดงอะไรเงี้ยพริกชี้ฟ้าอย่างเงี้ยแต่ว่าเราจะกินเราก็ดัดแปลงเอาจ้ะเราไม่ต้องไปทำตามสูตรเป๊ะๆแค่เราใช้พริกแกงของเขาแค่นั้นพอจ้ะนะ พริกแกงที่จอยใช้นะเพื่อนๆนะจอยก็ได้บอกไปหลายรอบแล้วแต่ก็บอกผิดเนาะแล้วก็กนกวันกนกพรนะกรกนกไปทั่วนะ แต่จริงๆแล้วเขาตากนกวันจ้ะ กนกวันพริกแกงจ้ะนะ เห็นเพื่อนๆหลายคนบอกว่าเขามีขายตามเซเว่นอีเลฟเว่นจ้ะนะ จอยก็ไม่เคยเห็นหรอกจ้ะจอยก็เพิ่งเคยกินอยู่ที่นี่แหละจ้ะ นะ อยู่อังกฤษนี่แหละ อยู่เมืองไทยก็ ไม่เคยซื้อพริกแกงไปทำกินจ้ะส่วนใหญ่จะซื้ออาหารสำเร็จรูปแล้วนะเพื่อนๆนะ เปิดไฟจ้ะสวิตช์ไฟ <laughs> ไม่ใช่นะสิ่งนั้นสวิตช์ไฟจ้ะ ตั้งกระทะจ้ะ กระทะใบนี้จะใช้บ่อยเพราะอะไรรู้ไหมเพื่อนๆมันไอ้นี่จ้ะ มันร้อนเร็วจ้ะ อ่า นี่จ้ะจอยใส่หมดเลยจ้ะเพื่อนๆใส่หมดเลย ไฟจอยก็จะร้อนเตาเนี้ยจะร้อนจ้ะนะ แต่ถ้าถ้าจอยใช้หม้อหนาหรือกระทะหนากว่านี้มันจะใช้เวลานานมากจ้ะ กว่ามันจะร้อนทั่วถึงกระทะเนาะ กว่ามันจะไปร้อนทั่วจ้ะ จอยก็ผัดใส่กับน้ำมันจ้ะ พริกแกง ใส่น้ำลงไปจ้ะ น้ำขลุกขลิกจ้ะเพื่อนๆนะ ถ้าไม่มีน้ำมันก็ไม่อร่อยจ้ะ ปรุงด้วยผงชูรสจ้ะไม่กินก็ไม่ต้องใส่นะเพื่อนๆนะ น้ำปลาจ้ะ ไม่ใส่น้ำตาลจ้ะ ใส่แต่ผงชูรสกับน้ำปลาแค่นั้นจ้ะ นี่จ้ะปิดฝาให้เขาเดือดจ้ะนะ จอยทานอาหารไทยทุกวันนะเพื่อนๆนะจอยทานอาหารไทยทุกวันจ้ะ นะอาหารฝรั่งก็มีมากเป็นเป็นบางเวลาจ้ะนะบางเวลาของวันอะ แต่ส่วนใหญ่ เก้า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์จอยกินอาหารไทยจ้ะนะใช้ชีวิตกินอาหารไทยเหมือนอยู่เมืองไทยนั่นแหละจ้ะจอยถึงดัดแปลงทำนู่นทำนั่นทำนี่เนาะเพื่อจะได้กินแบบไทยๆจ้ะ อาหารฝรั่งกินนะกินได้แต่เหมือนมันเรากินแล้วมันไม่อยู่ท้องจ้ะเพราะว่าเรากิน กินข้าวอ่ะเพื่อนๆนะถ้าจะให้กินมันฝรั่งจอยก็เหมือนมันไม่อยู่ท้อง พวกขนมปังอะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้ากินอาหารฝรั่งจอยก็ต้องกลับมากินอาหารนี่อีกจ้ะอาหารไทยต่อจ้ะนะ แต่ละคนไม่เหมือนกันนะเพื่อนๆนะนะ แต่ละคนไม่เหมือนกันจ้ะ แกงคั่วกลิ้งของจอยจอยก็จะเอาแบบอย่างเงี้ย ดัดแปลงไปจ้ะอยู่ต่างบ้านต่างเมืองนะทำกินไป เมนูอาหารไม่มีไม่มีตายตัวจ้ะนะ เราอยากจะกินรสชาติไหนจะใส่อะไรก็ใส่ไปจ้ะ ไม่ไม่มีตายตัวเนาะ ปิดไว้อีกจ้ะ มาเพิ่มไฟหน่อยจ้ะ จอยจะจอยเป็นคนที่ชอบเอาไอ้ตรงเนี้ย ที่จับหันไว้ตรงนั้นจ้ะเพราะถ้าวางไว้ถ้าไว้ตรงเนี้ยจอยเดินชนจ้ะแล้วมันหกหมดนะหกลงพื้นหมดเลยจ้ะชนแบบแบบ เราซุ่มซ่ามอะจ้ะนะมันก็จะทำให้แบบชนแล้วก็หกเอาพยายามเอาไอ้เนี่ย ไปไว้ตรงนั้นหรือไว้ฝั่งนี้จ้ะไม่ให้ตัวเราไปโดนนะนะพูดถึงอะ น่าจ้ะ ละเมนูหลายอย่างจอยก็ดัดแปลงนะเพื่อนๆนะบางทีอ่ะเราจะคือคือคือเราอยากจะกินเราก็ดัดแปลงจ้ะนะ เรารู้อยู่บางทีมันก็ไม่ได้ใส่อย่างงู้นใส่อย่างนี้แต่เราก็ดัดแปลงเนาะอยู่ต่างบ้านต่างเมือง อะไรจะกินก็ดัดแปลงไปจ้ะเมนูก็ ง่ายๆของจอยนั่นแหละจ้ะ อันไหนที่เราคิดว่ามันอร่อยทำแล้วอร่อยสีสันสวยงามก็ทำไปจ้ะ <coughs> แล้วมันก็เป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆ หลายๆคนด้วยจ้ะเนาะบางทีนึกเมนูนึกเมนูไม่ออกเออก็เห็นเราทำก็อาจจะไปทำแล้วก็ดัดแปลงใส่อย่างอย่างอื่นลงไปอย่างเงี้ยเพื่อนๆพูดยาวหน่อยนะเดี๋ยวไม่เข้าใจ <laughs> เดี๋ยวเพื่อนไม่เข้าใจกันไงก็เลยบรรยายยาวเลยจ้ะเพื่อนๆ ส่วนใหญ่เนื้อไก่ติดกระดูกเนี่ยจะอร่อยนะเพื่อนๆนะ จอยเป็นคนชอบกินผักชีลาวนะเพื่อนๆนะ ชอบกินจ้ะ จ้ะมันก็ยุบตัวลงจ้ะ แล้วจ้ะ ก็กินคนเดียวจ้ะนะ ลูกผัวไม่ได้กินด้วยจ้ะ ลูกผัว <laughs> ลูกผัว อันดี้กับลูกๆไม่กินด้วยจ้ะนะบางคนก็จะบอกโอ้โหนะมันตรงเกินไปลูกผัวเลยก็ลูกผัวนั่นแหละจ้ะไม่กิน กินแต่จอยเนี่ยแหละจ้ะเมนูแบบเนี้ยส่วนใหญ่จะเป็นจอยกับน้องแอนนะ พี่แอนดี้ไม่กินจ้ะนะพวกกระดูกแต่ว่าจอยซื้อมาไก่มันเหลือให้เพื่อนๆเราไม่อยากที่จะเอามา ปล่อยให้มันเสียหรือเอาไปใส่ในช่องแช่แข็งเพราะว่าช่องแช่แข็งจอยมันก็เต็มแล้วจ้ะเพื่อนๆนะมันมี ของเยอะแล้วจ้ะก็เลยมาทำให้กินให้หมดก่อนที่ว่าผักจะเสียด้วยจ้ะ โอเคยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้าขอบคุณค่ะ